สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ในมื้อนี้เนาะค่ะพามาเบิง ต้นคะน้านะคะ เบี้ยคะน้าที่แม่เพ็ญเพาะใส่ถาดหลุมไว้น้อยๆน้อยๆนี่นะคะ คุณพ่อมาปลูกให้เมื่อวานเนาะค่ะมาปลูกให้เมื่อวานนะคะ เป็นคะน้า ที่แม่เพ็ญชำเองนะคะเพาะเองนะคะเพาะใส่ถาดหลุม พอได้ระยะประมาณนี้นะคะแม่เพ็ญก็เอามาปลูกนะคะ คุณพ่อปลูกปรุงดินไว้แล้วเตรียมดินไว้แล้วกับคลุมฟางเนาะค่ะ คลุมฟางแล้วก็เอาเบี้ยคะน้ามาปลูกนะคะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่นะคะ จะปลูกแบบอินทรีย์ 100% เนาะค่ะ ก่อนปลูกก็จะเหมือนที่บอกไว้เนาะค่ะปรุงดินให้อิ่มพอสมควรนะคะ ปรุงดินให้มีอาหารพอสมควรในใต้ดินเนาะค่ะ เราก็จะคลุมฟางแล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำเสร็จแล้วก็เอาเบี้ยมาปลูกเลย เบี้ยเราจะเพาะใส่ถาดหลุมที่เรา เอาเวลาปลูกนะคะก็จะเอาหางช้อนเนาะ หางช้อนแจงเฮานี่ล่ะจิ้มเข้าไปในเต้าหลุมนะคะ ตักขึ้นมาแล้วก็เอามาวางลง เจาะหลุมไว้แล้วก็วางลง ในแปลงเลยนะคะคุณพ่อปลูกได้หกแถว7แถว6แถวนี่แหละค่ะ7แถว7บ่เต็มนะคะ ก็เลย เบิดเบี้ยพอดีนะคะเบิดต้นกล้าเนาะค่ะเบิดต้นกล้านะคะ แม่เพ็ญก็จะปลูกประมาณนี้นะคะ อีกจัก อาทิตย์หนึ่งก็สิเปลี่ยนแปลงนะคะ10มื้อนี่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คุณพ่อก็จะขีดน้ำจุลินทรีย์ให้ยามมื้อแลงเนาะค่ะ ฉีดจุลินทรีย์ให้ยามมื้อแลงนะคะ จุลินทรีย์ของแม่เพ็ญก็จะมีหลายตัวเนาะค่ะตัวฉีดยามมื้อเช้าก็มีตัวฉีดยามมื้อแลงก็มีนะคะ ตัวฉีดยามมื้อแลงนี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่บ่ต้องการแสงนะคะ บ่ต้องการแสงเพราะเฮาขีดไว้ หลังจากที่เฮารดน้ำแล้วเฮาฉีดยามมื้อแลงเนาะค่ะฉีดยามมื้อแลงก็จะไปเกาะอยู่ที่ดินไปเกาะอยู่ที่ใบไปเกาะอยู่ ในพื้นดินนะคะพอฮอดกลางคืนมาเขาก็สิ อาหารกับพืชก็สิดูดกินอาหาร จุลินทรีย์ที่เฮาฉีดลงไปนะคะ พอฮอดกลางวันมาเจอแสงจุลินทรีย์เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะเพื่อนๆเขาก็สิแล่นลงไปซ่อนอยู่ในฟางนี่แหละค่ะในดินใต้ดินนะคะ เขาจะไปซ่อนอยู่ใต้ดินพอไปซ่อนอยู่ใต้ดิน เขาจะไปเจออาหาร ที่แม่เพ็ญเอามาไว้ก่อนปลูกแล้วนะคะคือปุ๋ยอินทรีย์ของเฮานะคะเขาจะไปพ้อหมู่นะคะไปพ้อหมู่ พอไปเจอเชื้อจุลินทรีย์อยู่ใต้ดินเขาก็จะขยายตัวนะคะ ขยายตัวออกแตกตัวออกให้ดินเฮาอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินให้พืชเป็นอาหารนะคะ นี่แหละสาเหตุจังอันเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เป็นหยังจัง แฮงเฮ็ดแฮงต้นทุนน้อยนะคะต้นทุนน้อยแล้วผลผลิตดีดีซะด้วยซ้ำงามดีนะคะอย่างเช่นตัวที่แม่เพ็ญสิพาไปเบิงเด้อค่ะตัวนี้แม่เพ็ญสิพาไปเบิงนะคะ นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีกำลังดอก จากที่แม่เพ็ญปลูกกับเบี้ยน้อยๆเช่นกันกับคะน้านะคะเพื่อนๆค่ะเบี้ยน้อยๆเช่นกันแต่ณตอนนี้นะคะนี่ โอ้โหดอกแล้วค่ะ ดอกแล้วค่ะนี่ อินทรีย์แท้ 100% เลยนะคะจากเบี้ยต้นเล็กๆเหมือนคะน้านะคะ นี่ตอนนี้เขาใหญ่แบบนี้เลยพี่น้องคะ เป็นตาสะออนบ่ค่ะนี่คือเหตุผลของผักที่ว่า กิน ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์จากที่เฮาเฮ็ดเองนะคะยิ่งใช้ดินยิ่งดีนะคะ ยิ่งใช้ดินเฮาก็แฮงยิ่งดีนะคะเพื่อที่จะได้ให้ บำรุงดิน บำรุงต้นพืชนะคะจุลินทรีย์ ไปมีปฏิกิริยาต่อกันในดินข้างล่าง ขยายตัวแตกตัวขึ้นนะคะ เพิ่มโมเลกุลจุลินทรีย์ขึ้นหลายๆตัว แล้วก็เป็นอาหารของพืชนะคะพืชบ่ได้ต้องการสารเคมีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พิสูจน์ได้นะคะจากฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะ เขาบ่ได้ต้องการสารเคมีเขาต้องการ อินทรีย์แท้นะคะนี่ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่า พืชผักทุกตัวเขาบ่ได้ต้องการสารเคมีค่ะ เขาต้องการอินทรีย์วัตถุปุ๋ยอินทรีย์จุลินทรีย์ ที่เฮาเฮ็ดเป็นน้ำหมักมาฉีดให้เขานะคะ พวกนี้ก็เป็นกะหล่ำดอก สีขาวแต่บ่ทันดอกเนาะค่ะกำลังห่อมาหน่อยๆ เขาต้องการอาหารเป็นธรรมชาตินะคะแม่เพ็ญก็สิเฮ็ดเป็นกสิกรรมธรรมชาตินะคะ กสิกรรมธรรมชาติในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ก็เปรียบเสมือนตัวที่แม่เพ็ญบอกว่าปลูกเบี้ยน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ปลูกเบี้ยน้อยๆแบบนี้พ่อเขาใหญ่ขึ้นมานะคะ พ่อเขาใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นต้นใหญ่ๆอย่างที่แม่เพ็ญพาไปเบิ่งนะคะเป็นต้นใหญ่ๆแบบนั้นเลยเนาะค่ะ ในฟาร์มของเฮานะคะ เป็นการเฮ็ดแบบ ง่ายสะดวก คุ้มค่าการลงทุนลงทุนน้อยสบายกระเป๋า เกษตรอินทรีย์เท่านั้นคือทางรอดของเกษตรกรไทยนะคะ เป็นทางเดียวคือ ต้องหันมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะคะ บ่ไปหวังรวยเป็นแสนเป็นล้านคือเฮ็ดเกษตร แปลงใหญ่นะคะปลูกอ้อยปลูกมันนะคะแม่เพ็ญ บ่มีความสามารถที่จะไปเฮ็ดได้แบบนั้น เพราะว่าส่ำเฮ็ดให้นายทุนเฮ็ดให้โรงงานเนาะค่ะเนาะ เขาสิซื้อเราเท่าใดก็ได้ เขากำหนดราคาให้เรานะคะ มาเฮ็ดแบบปลอดภัยนะคะ อินทรีย์แท้ 100% ให้ได้กินในครอบครัวในครัวเรือนเราได้กินนะคะ ความสุขสิเกิดขึ้นทันทีเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปอยากได้เงินหลายๆนะคะ เฮามาสร้างอาหาร เฮาบ่มีเงินเฮาก็อยู่ได้เด้ค่ะพี่น้อง มีข้าวกิน มีบ้านอยู่ แล้วก็ปลูกอยู่ปลูกกิน สร้างอาหารทุกอย่างที่เฮากินน่ะค่ะ มาปลูกอยู่ปลูกกิน มาเฮ็ดผักปลอดสาร แบบออร์แกนิกนะคะ คือแม่เพ็ญเลยค่ะ ปลูกพอได้กินในครัวเรือนก็ถือว่าดีนะคะเพื่อนๆค่ะบ่ต้องไปหวังว่าสิไปขาย แต่เฮาเข้าใจจริงๆแล้วว่าเฮ็ดขายได้ก็เป็นการดีเนาะค่ะ จะได้มีรายได้เสริมในครอบครัวในครัวเรือนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจจากแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะเพื่อนๆค่ะ แม่เพ็ญก็พามาเบิ่งผักเบิ่ง สิ่งที่แม่เพ็ญปลูกเนาะค่ะ จากต้นน้อยๆก็สิกลายเป็นต้นใหญ่ๆเหมือนที่แม่เพ็ญพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะ มีหลายหลากอย่าง ขอบคุณแรงใจ ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพามาเบิ่งอีกคลิปหน้าเนาะค่ะ ให้ผักแม่เพ็ญใหญ่แม่เพ็ญก็สิมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าจากเบี้ยน้อยๆนี่ ต้นไปข้างหน้าสิเป็นจั่งใดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการดูคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เพ็ญในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ